สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ช่องที่นำเสนอแนวทางตัวเลขค่ะ ในการนำไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดนี้งวด สิบหก พฤศจิกายน หกหก ค่ะ มื้อนี้วันที่ สิบสี่ แล้วเนาะค่ะ อีก สอง วันเลขก็สิออกแล้วเนาะคำแก้วก็จะนำเสนอเลขช่วงโค้งสุดท้ายสำหรับคนฝันแม่นทุกท่านเนาะค่ะ ก็จะไล่ตามฝันมาให้ลงให้ค่ะฝันแม่นหลายท่านเนาะค่ะ แล้วก็เลขหลวงตาก็จะตามท่านผู้ชมด้วยเนาะค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะคำเกี่ยวกับ จะมาเว้าฝันของโตคำเกี่ยวเองแล้วค่ะ ในงวดนี้ สิบหก พฤศจิกายนนี้ งวดที่ผ่านมาเสียดายค่ะคำเกี่ยวตีเลขให้ เก้าสี่หนึ่ง หนึ่งสี่เก้า เนาะแต่เลขมันออก เก้าห้าหนึ่ง ฝันว่าน้ำอยู่ในบ้านเขยอีสานใต้ก็ตีให้บอกว่าเฮือนเฮือนก็คือบ้านเนาะเฮือนก็หาน้ำก็หนึ่งตีหาหนึ่ง ก็ยังเว้าลงคลิปไปเนาะค่ะ แต่คำเกี่ยวบ่มักบ่ได้เอาลงให้เบิ่งเนาะค่ะอ่ะเสียโตเจ้าของมากเกินไปเนาะค่ะ คิดว่าฝันเองไปเองเนาะเขยอีสานใต้แปลให้ก็ บ่มัก มันก็ออกเลยเนาะค่ะห้าหนึ่งค่ะ ฝันว่าน้ำอยู่ในบ้านเต็มไปหมดเนาะค่ะ งวดนี้คำเกี้ยวก็จะมาเล่าความฝัน ความฝันนี้ฝันคืนวันพระ คืนวันพระเนาะ คืนวันพระแล้วก็ จะฝันจะเล่าฝันให้ฟังเนาะค่ะ ก็คือว่าในฝันคำเกี่ยวคือไปนั่งอยู่สถานที่แห่งหนึ่ง มันสิมี มันสิเป็นเหมือนแม่น้ำเนาะเหมือนแม่น้ำ และที่นี่ก็เหมือนกับว่านั่งอยู่กันหลายคนเลยค่ะในในในขอบในตะลิ่งเนาะแล้วก็มีผู้หนึ่งมีอายุเนี่ยแหละล่ะคือสิเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นหยังจักอย่างเนาะเขาบอกว่าให้พากันขุดนะขุดดินขุดร่องน้ำนี้ ดินมันตื้นเขินสิขุดสิปล่อยน้ำมาตามทางนี้จะเอาน้ำใส่หน้าให้ถ้าผู้ใดขุด ซอยกันขุดน้ำมันก็สิได้ไหลเขาบอกจังซี่เนาะคำเกี่ยวกับในฝันก็ ในฝันนี่ขยันแห้งค่ะ ก็ไปยิบจอบ ยิบจอบมาขุดเนาะขุดดินขุดเป็นทางน้ำอะค่ะมันเป็นมันเป็นเหมือนทางระบายน้ำแต่ดินมันตื้นเขินเนาะคำเกี่ยวก็ขุดเอาดินขึ้นมาขุดเอาดินขึ้นมาในในฝันก็คือขยันขันแข็งมากเลยค่ะขุดจนเมื่อย เมื่อยบัดนี้ยื่นพัก ยื่นพักกะ จอบมันสิมีดามเนาะก็เอามือเท้าจอบแล้วก็พักเนาะแล้วก็ก้มลงไปก้มลงไปในดินคำเกี่ยวก็เลี้ยวเห็นเงิน เป็นแบงค์เนาะเป็นแบงค์เป็นแบงค์ก็เลี้ยวเห็นเป็นแบงค์สีเขียว ในใจก็รู้แหละว่าเป็นแบงค์ยี่สิบก็เลย ก้มไปหยิบ ก้มไปหยิบดึงขึ้นมาจากขี้ดินเนาะขี้ดินมันทับๆอยู่เนาะแล้วมันจะมีสีเขียวๆโผล่ขึ้นมาก็ดึงขึ้นมาเป็นแบงค์ยี่สิบใบแรกเป็นแบงค์ยี่สิบ วันนี้ก็มองเข้าไปอีกยังมีอีกเป็นแบงค์สีฟ้าสีน้ำเงินเนาะ รู้อยู่ว่าเป็นแบงค์ห้าสิบก็ดึงขึ้นมาก็เป็นแบงค์ห้าสิบอ่าได้ได้เจ็ดสิบบาทละ วันนี้ก็เลยว่าอุ้ยมันคือมีเงินอยู่ใต้ดิน วันนี้ก็เลยนั่งลงเลยวันนี้เอาจอบว่างลงเลยนั่งลงก็เอามือขวด ขวดก็เห็นแบงค์ยี่สิบอีกดึงขึ้นมาอีก แล้วก็ขวดไปอีกก็เห็นแบงค์ห้าสิบอีกก็ยิบขึ้นมาอีก ก็สิหาได้เป็นจังซี่ล่ะค่ะก็คือพ่อแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ห้าสิบพ่ออยู่จังซี่ล่ะค่ะดึงเอาดึงเอาได้เต็มกำมือเลยค่ะแบงค์จะมีแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ห้าสิบ ได้เต็มกำมือแล้วเนาะก็เลยดีใจ ได้ฝันก็ดีใจ ดีใจปุ๊บก็ถือเงินก็ถือแลน แลนจอบก็บ่เอาหยังก็บ่เอาแล้วถือเงินแลนสิไปในฝันคือสิกลับบ้านหรือไปไหนสักอย่างเพราะว่าเก็บได้เงินเนาะ แล้วก็แค่นี้ค่ะก็ตื่น ฝันว่าได้เงินเก็บได้เงินในดินเนาะค่ะที่เฮาขุด
ก็
ก็ฝันประมาณนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นฝันดีเนาะ
ค่ะฝันดีเก็บได้แบ่งได้เงินเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่แบงค์ที่คำแก้วเก็บได้นี่ในความฝันนี่มีแต่แบงค์ห้าสิบกับแบงค์ยี่สิบ
ค่ะแบงค์ยี่สิบจะเก็บได้แบงค์ยี่สิบก่อน
ครับ
และแบงค์ห้าสิบทีหลังแล้วเก็บได้แบงค์ยี่สิบก่อนแล้วก็แบงค์ห้าสิบทีหลัง
แต่ แต่บ่รู้ว่ามีจำนวนจักบาท
บ่รู้ว่ามีจักบาทแต่ว่าเก็บได้ทีละคู่
ได้หลาย ครับ
ก็คือเก็บได้ทีละยี่สิบกับห้าสิบก็เป็นเจ็ดสิบเนาะก็เก็บได้ทีละเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแต่แต่ไม่รู้ว่ามันมีกี่คู่
อืม <coughs> ครับ
แต่รู้ว่าในมือตัวเองอะเงินเป็นเป็นฟ่อนๆเลยเป็นพับๆเลยที่เขาดึงมาจากดินเนาะดินที่เขามองเขาขุดนั่นแหละค่ะมองที่คำเกี่ยวขุดเนาะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะอันนี้ก็ฝันอะประมาณนี้เนาะอันนี้คือฝันที่ชัดเจนที่สุด แล้วก็มีอีกฝันหนึ่งค่ะอันนี้ก็คือฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลย ฝันก่อนที่แจ้งเลยค่ะก่อนที่นาฬิกาสิปลุกเนาะ
ครับ
คำเกี่ยวฝันว่าน้าชายน้าชายย่างมาหาคำเกี่ยวเนาะบอกคำเกี่ยวว่าเนียงพูดภาษาเขมรเรียกว่าหนูเรียกว่าเนียงเนาะเนียง
ครับ
เอารถออกจากบ้านน้าหน่อยน้าจะเอารถน้ามาจอด คือคำเกี่ยวเนี่ยเอารถกระบะคันเก่าไปจอดไว้ที่บ้านของน้า แล้วน้าน่ะเดินมาเรียกมาเรียกมาเรียกคำเกี่ยวนี่บอกว่าเนียงเนียง โยรถเจงละปูนโยโรมาจอด
ครับ
เออโยรถเนียงเจงเตาบอกว่าให้คำเกี่ยวน่ะเอารถคำเกี่ยวน่ะออกไปจากบ้านแกแกจะเอาตัวรถโตแกมาจอดพอคำเกี่ยวจอดรถไว้ตรงนั้นประมาณปีกว่าแล้วไม่ได้ขยับไปไหนเลยจอดไว้ตรงนั้นเนาะ
ครับ
หน้าบ้านของน้าหน้าบ้านของยายทวดล่ะค่ะที่ยายทวดยกให้น้าเนาะ ฝันแค่นี้ค่ะแล้วนาฬิกาก็ปลุก
อืม
ค่ะแต่ในฝันก็ยังไม่ได้ไปย้ายรถย้ายอะไรเลย ค่ะ เราก็เลยตื่นเช้ามากก็เลย นั่นแหละค่ะไปเบิงรถ ไปเบิงรถ ค่ะก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับความฝัน
ครับ แล้ว <coughs> คำแก้วสิ แก้สิตีความฝัน ได้ตัวเลขเป็นตัวใดให้ท่านผู้ชมเพิ่น
ค่ะถ้าตีความฝันเนาะคำแก้วก็จะตีเป็นเลขมาให้เลยแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ตีเลขเก่งๆเหมือนงวดที่ผ่านมาก็คือคำแก้วตีบ่ได้เนาะ
ครับ ครับ
ก็ช่วยคอมเมนต์แล้วก็ตีเลขความฝันมาให้แน่เนาะ อันนี้ก็คือเลขฝันเนาะฝันว่าเอาจอบขุดดินจอบอันนึงเนาะขุดดิน ดินคำแก้วตีเป็นหนึ่งเพราะว่า ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเนาะหนึ่งก็คือดินเนาะ
ครับ
คำแก้วก็ตีจอบเป็นเจ็ดดินเป็นหนึ่งก็เป็นเจ็ดหนึ่งก็คือขุดดิน
ครับ
แล้วก็เก็บเงินได้เทื่อละเจ็ดสิบบาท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 เนาะก็ตีเป็นเจ็ดศูนย์
ครับ
และอันนี้เป็นจำนวนแบงค์จำนวนแบงค์คำแก้วตีให้เป็นเลขสามตัวเนาะก็คือแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ห้าสิบก็ก็ตีให้เป็นสองห้าศูนย์เนี่ยสองห้าศูนย์นี่คำแก้วชอบเนาะ ก็จะตัดเล่นก็ได้เป็นมีมันมีเลขสองกับเลขห้าเนาะบวกกันเป็นเจ็ดใช่ไหมก็เป็นสองห้าสองศูนย์หรือห้าศูนย์ก็ได้
ครับ
แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบ
ครับ
อ่าค่ะมียี่สิบกับห้าสิบก็เป็นสองห้าเนาะค่ะคำแก้วก็เลยตีให้เป็นสองห้าศูนย์อันนี้เป็นที่คำแก้วตีเนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งชัดๆเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ อันนี้อันนี้คือเป็นเลขที่คำแก้วมักส่วนโตก็คือเจ็ดเก้าในงวดนี้เนาะอันนี้มักมักแห้งเลยแล้วก็เก้าสี่นี้ก็คือที่ว่าฝันแป๊บๆอะที่ฝันบาหน้ามาเอิญให้เอารถออก
ครับ
รถของคำแก้วที่ไปจอดขวางบ้านคุณน้าไว้ก็คือรถเก้าสี่เป็นเลขสองตัว
ครับ
รถคันเก่าเนาะแกบอกว่ารถคำแก้วนะเอาออกไปแกพูดอย่างนี้เนาะแกจะเอารถแกมาจอดให้เอารถให้เราเอารถออกไป คำว่ารถออกไปคำแก้วคิดว่ามันมีคำว่าออกเนาะ ให้เอาออกก็แปลว่ามันอาจจะออกหรือเปล่ารถคันนี้เนาะ
ครับ
ก็เลยให้ย้ายรถออกก็เลยคิดว่ามันออกมันสิออกหรือเปล่าก็เลยตีให้เป็นเก่าซี่ทะเบียนรถแล้ว
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่สิบอกก็คือ บ้านที่จอดรถบ้านเลขที่สี่สิบเก้า
ก็คือ เก้าสี่สี่เก้า
เก้าสี่สี่เก้า
ครับ
รถคำแก้วน่ะเก้าสี่แต่บ้านของคุณน้าที่เอารถไปจอดไว้บ้านเลขที่สี่สิบเก้า
ครับ
ค่ะ
ก็ให้ระวังเลขหกนำเนาะ
ค่ะก็หกกับเก้าก็กันเนาะค่ะเนี่ยค่ะเลขความฝันคำแก้วตีได้ประมาณนี้
ครับ
ค่ะเก็บเงินได้ได้ดินเนาะ
ครับ
ขุดไปกับพ่อเงินเนาะก็เก็บได้
<coughs> ครับ
อันนี้งวดสิบหกพฤศจิกายนหกหกเป็นแนวทางความฝันของโตคำแก้วเองเนาะ ค่ะก็พิจารณาเผื่อว่าท่านผู้ชมชอบเนาะเผื่อจะเป็นทางเลือกค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับเลขความฝัน ค่ะบางงวดก็ฝันได้ตีได้บางงวดก็ฝันได้ตีเลขไม่ได้บางงวดก็มีหลุดไปบ้างเนาะแต่ก็อยากจะนำเสนอมากเลยก็คือชัดเจนไอ้ฝันที่ขุดดินแล้วพอเงินชัดมากค่ะเห็นเงินชัดมากขุดแบบดึงขึ้นมา คือเป็นความฝันที่ชัดเจนเลยค่ะในฝันเนี่ยก็คือขุดดินก็ รู้สึกว่าเมื่อยเป็นความฝันที่ชัดเจนเนาะขุดดินขุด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 ไปจนไปเลี้ยวเห็นเงินไปพอเงินเนาะค่ะ ฝันจริงๆแล้วคำแก้วฝันบ่อยมากแต่จำไม่ได้ เนี่ยคือจำได้ที่สุดแล้วก็ชัดเจนที่สุดค่ะ ทั้งสองฝันเนาะ
ครับ
เล่าให้ฟังแล้วก็บอกทั้งเลขที่มักให้แล้วเนาะค่ะ ก็ถ้าตรงใจก็นำไปเสี่ยงโชคได้ ผิดผิดก็ผิดด้วยกันเนาะถูกก็ถูกด้วยกันเพราะว่าคำเกี่ยวซื่อแน่นอนค่ะ เลขที่เขียนให้ไปนี่เนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมค่ะ มีอีกหลายคลิปก่อนเลขออกที่สิลงให้เนาะค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆ ถูกหวย สิบหก พฤศจิกายน หกหก นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ